ท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องดวงกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องดวงมากที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ฮะเป็นใครไปไม่ได้ครับต้อนรับฮะหมอช้างทศพรศรีตุลาครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับดวงชะตาของท่านในตอนนี้นะครับ
ับ
จะรีบไปไหนครับหมอฮะ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลายคนยังจำภาพนี้อยู่อ่าผมจะโผล่มาสะกดจิตเมื่อ
อ๋อ อ่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เรียกว่าคุณหมอนี่เป็นเป็นเป็นบุคลากรของช่องเราด้วยอ่า
อ่าดวงอะไรวันจะเลิกไปแล้วรายการนั้น
อืมอ่า
นะครับ
แล้วแล้วปีนี้รายการผมจะเลิกไหมฮะ
ทำไมเพิ่งเพิ่งเริ่มเองยังเลิกยังเลิกไม่ได้
อ่า
ตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
ต้องต้องบอกอย่างนี้คุณทอมคุณหมอช้างนี่คิวแน่นมาก
อ่า
คิวแน่นมากๆนะฮะแล้วก็
ๆเออนี่ ย้อนกลับมาจนได้
ใช่ถือว่าให้เกียรติกับรายการใหม่ของเรามากๆเลยทีเดียวเราก็ต้องขอบคุณหมอช้างด้วย
ครับอืม
คือ
ขอบคุณด้วยนะฮะ
นะครับ
ยินดีจริงๆเพราะว่ารายการที่เคยออกเนี่ยก็ไปกันหมดแล้ว
เดี๋ยวสิครับคุณหมอ
ครับดังนั้นเนี่ย
คุณหมอครับ
เมื่อมีรายการใหม่ๆเราต้องรีบมาเกาะกระแสไว้ก่อนอ่า
อืม ผมจะบอกอย่างนี้ผมสองคนก็เพิ่งโดนเฉียดออกมา
อ๋อเหรออ๋อ
รายการนี้เหมือนกัน
อีกการเลยก็เพิ่งไล่กลับมาทันทีโอเคนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับแฟนๆรายการแฟนทีวีช่องแฟนทีวีเนี่ย
ใช่ฮะอืม
ครับ
นะครับ
ครับ
ไม่พลาดแน่นอนนะท่านอาจจะเห็นผมในที่นู่นที่นี่นะแต่ไงเนี่ยเวอร์ชั่นในแฟนทีวีเนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบ
อืม ครับ อืม
หาดูที่ไหนไม่ได้
ถูกต้อง
อ่าถูกไหมจะมีรายการไหนที่
ใช่ฮะ
ลงทุนกับฉากมากท่านเห็นไหม
<laughs> ผมเคยดูอยู่
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยขาวเลยเออ
อ่า
อันนี้เราทาสีแบบว่าสามวันสี่วันเลยนะฮะ
เออผมเลยพยายามดูเอ๊ะนึกว่านี่เป็นห้องแต่งตัวหรือเปล่าตอนแรกเลยเข้ามา
คุณหมอ
อ๋อนี่ถ่ายรายการกันเหรอโอ้เนี่ยฮะเป็นนวัตกรรมใหม่
ราย
นี่คุณหมอไม่ได้คิดคนเดียวพวกผมก็คิดเหมือนกันฮะ
รายรายการเข้าเที่ยงนะฮะแปดโมงเช้าทีมงานต้องมาทาสีก่อนสีขาวนะฮะ
อ๋อให้ขาวก่อนนะ
ให้ขาวก่อนอืมใช่
อ่านะครับก็ถือว่าดีเลยท่านอาจจะเห็นผมแหว่งๆไปบ้างนะฮะ
ยังไงฮะ
มีผมขาวที่คืน
เพราะว่าเพราะว่ามันทะลุผ่านทะลุผ่าน
คืนคืน คืน คืนกระฉากไป อ่านะครับก็จบหมดเวลาแล้วใช่ไหมวันนี้
เดี๋ยวยังฮะ
ยังฮะ วันนี้เราจะเชิญหมอช้างนะฮะมาพูดคุยกับราศีราศีแต่ละราศีในปีนี้นะฮะว่าราศีไหนจะดีราศีไหนจะชงอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ อืม อืม
อ่านะครับสิบสองราศีนะครับนะครับเอ๊ะคนกดเอฟเฟกต์เพี้ยนหรือเปล่าฮะยังไม่มีมุกเลยฮะ
ครับ อย่างอย่างนี้แหละฮะผมผมเริ่มชินแล้วเดี๋ยวจะมาเรื่อย
ไม่นึกว่ามือมันไปนั่งทับปุ่มนะ เสียงมันดังขึ้นมา
<laughs>
แล้วบอกเลยว่าฉากขาวของเราเนี่ยเราต้องเช็ดเท้าก่อนที่จะเดินมาและให้แบบ
ๆเออ อืม
อ๋อ
ว่าพื้นได้สะอาด
ครับ
ขอบอกเลยว่าตัวอาจารย์ช้างเนี่ยดำที่สุดแล้ว
<laughs> มัน
เหมือนมีการ
ขลังขลังสุด
เหมือนเหมือนมีเป็นเวทีลีลาอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ชาชาชากันอยู่บริเวณนี้
อ่ะเข้าเรื่องกันนะฮะของอาจารย์เนี่ยเขาจะมีสโลแกนว่ารู้ก่อนแก้ไขได้ใช่ไหมฮะอืม
อ่า ครับ อ่าอันนี้สำคัญนะสำหรับการดูดวงนะครับต้องบอกว่าเราดูดวงมาเพื่อไม่ได้ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเครียดหรือว่าไปกังวลใจ
ครับ อืม
นะครับทุกอย่างเนี่ยดูเพื่อการเตรียมตัวนะครับสิ่งใดก็ตามถ้าเกิดเรารู้เราก็สามารถที่จะวางแผนนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้ชีวิตมันดีขึ้นได้
อืมครับ ครับ อืม
นะครับก็เริ่มเลยดีกว่าไหม
ครับผมได้ฮะ
ครับ
อ่านะครับราศีแรกที่เราพูดคุยกันเนี่ยเอาเริ่มแบบ ราศีสิงห์ก่อนดีกว่า
ราศีสิงห์นะฮะ
อืม
ทำไมพูดราศีสิงห์นะคนสงสัยชาวบ้านเขาพูดราศี มังกรราศีเมษก่อนนะครับที่พูดราศีสิงห์ก่อนเพราะว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุด
ใช่ฮะ อ๋อ
โอ้
ในปีนี้เลย
ครับ
นะครับเชื่อว่าสองท่านนี้ไม่ได้เกิดราศีนี้แน่นอน
ไม่ใช่ครับ
ใช่ฮะ
อ่า
ไม่เช่นนั้นคงไม่โดนเฉียดมาอยู่รายการนี้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งย้ายทันไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ที่อยู่บ้าน
เออ นะครับจะไปทำบัตรประชาชนใหม่สิ
<laughs>
หมอพูดซะเสียวสันหลังเลย
เออนะครับ
อ่าเริ่มจากราศีสิงห์ฮะ
ราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นราศีที่จังหวะดวงเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับใครที่อาจจะมีความทุกข์เศร้าโศกเสียใจในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับหนี้สินยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าดวงเนี่ยไปดีเรื่องอื่นอ่าบางคนบอกโอ้ดวงดีปุ๊บฉันปลดหนี้ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
อืม ครับ อืม ฮะ อ๋อ อืม
เรื่องงานนะครับก็จะมั่นคงขึ้นนะครับของเดิมไม่เคยได้
ครับ อืม
โอ ที ปีนี้ก็จะทำได้มากขึ้น
อืม
อ่านะครับของเดิมอาจจะเคยทำงานแบบอาทิตย์หนึ่งเขาลดกำลังเหลืออาทิตย์สามวันสี่วันเนี่ย
อืม
นะครับปีห้าแปดก็จะมีงานที่เข้ามาคึกคักมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ารายจ่ายของราศีสิงห์ยังคงหนักอยู่นะครับคงต้องฝากดูแลแล้วกันนะในเรื่องของการเงินนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันนะครับความรักก็ดีมากนะใครเกิดราศีนี้ปกติก็หาคู่ยาก
อ๋อครับผม อืม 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 ครับ
นะครับแต่ว่าในปีห้าแปดเนี่ยก็จะเป็นปีที่ดีสำหรับเขาแน่นอนอ่า
โอ้ ยก็เป็นข่าวดีของราศีสิงห์นะฮะ
อ่านะครับอันนี้เราพูดถึงแบบรุ่งสุดก่อนนะ
อืม ครับ
รุ่งสุดนะฮะ
อ่า
อืม
นะครับส่วนในแบบที่ จะไม่อยากเรียกว่าร่วงเลยนะครับตรงข้ามกับรุ่งเนี่ยมันก็เป็นแบบ
ร่วงใช่ไหมฮะ
อ่าหรือว่า
อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แรงดีกว่านะ
อืมครับผม
แรงๆนะครับก็จะเป็นคนที่เกิดในราศีพิจิก
อุ๊ย
อ่า
อ่า
เห็นไหม
<laughs> นี่คุณหมอรู้ก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ทุก ไม่มีนะฮะนี่ถ้าใครไปดูในเว็บไซต์ทุกที่ที่ผมให้สัมภาษณ์เนี่ยผมตอบแบบนี้นะ
อืม
แล้ว
ไม่ได้มาพูดเพื่อกลั่นแกล้งหรือว่าใส่ร้ายพิธีกรแต่อย่างใด
อืม
แล้วบอกเลยว่าพิธีกรสองท่านนี้พิจิกทั้งคู่นะฮะ
อ่านะครับ
คือ ปีนี้นี่แรงเลยฮะ
แรงมากนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่มีพระเสาร์เนี่ยเข้ามาในดวง
ครับ
นะครับหลายคนยังงงว่าพระเสาร์นี่คืออะไรนะครับจริงในดวงโหราศาสตร์เวลาเขาดูดวงเนี่ยเราเคยได้ยินว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะ
อืม ได้ยินครับเคยได้ยินอยู่
อ่าประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจริงๆพระเสาร์นี่คือดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านี่นะครับ
อืม
มีการเคลื่อนที่โคจรย้ายราศีเกิดขึ้นแล้วก็เข้ามาทับตัวราศีพิจิกเองนะครับก็ส่งผลทำให้หนึ่งเลยเนี่ย
อืม อ๋อครับ
งานหนักขึ้น
อืม
อ่านะครับซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับใครที่ตกงานว่างงานอยู่เรียกว่าในปีห้าแปดนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่มีความคึกคักในเรื่องการทำงานที่มากขึ้น
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับแต่ว่าข้อควรระวังคือว่าบางคนทำอะไรเยอะเนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะถ้าเกิดหลายคนที่แบบอยากจะเปิดร้านลองขายของดูนะครับบางทีเราทำหลายๆอย่างเนี่ยตกหล่นถูกหลอกถูกโกง
อืม ครับ อืม
และเรื่องสุขภาพเรื่องที่สำคัญที่สุดใครที่เกิดราศีนี้เนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับแนะนำเลยอ่านี่นะครับกำไลหินเสริมดวงนะครับ
โอ้ ครับ อืม อ่า
เมดูซ่าสโตนนะฮะของหมอช้างเป็นคนออกแบบอ๋อนะครับไปหาไปหาได้นะฮะอันนี้เนี่ยเชื่อว่าอีกสักประมาณเดือนนึงจะจ่ายมาถึงตรงข้อศอกแล้ว
นี่ เมดูซ่า
ใช่ฮะ
ยิ่งยิ่งหมอทักเรื่องสุขภาพนี้ต้องใส่ยันนู่นเลยครับลงขาเลยฮะ
ถ้าถ้าเพื่อสุขภาพเนี่ยผมว่าให้ตัดเอ็นออกแล้วเอาเม็ดเนี่ยกินเข้าไปเลยเออเป็น
<laughs>
หมดหมดหมดนะฮะ
แบบยาลูกกรเออนะครับรับรองว่าสุขภาพดีแน่นอนนะครับอย่าไปกินนะพูด
แล้ว
คุณหมอ
เล่นนะ
แล้วให้คุณหมอแนะนำหินที่แบบว่าเหมาะกับราศีนี้หน่อยครับ
ครับ อ่า อืม
ราศีพิจิกเนี่ยจริงๆก็แนะนำว่าหินที่เป็นออกเขาเรียกว่าสีออกโทนแดงๆนะฮะ
อืมอืมนี่ครับคุณหมอ
มันจะมีตระกูล red jasper ก็ได้นะครับอันนี้อะไรนี่น่าจะเป็น
อันนี้ไม่รู้ฮะไอคนนี้หลอกขายผมมา
อ๋ออ๋อขายด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขายครับซื้อมาให้เขาเป็นวันเกิดฮะ
อืม
อ๋อนะครับก็ก็บอกว่าเนี่ยหินตระกูลแบบนี้ก็จะเหมาะนะครับหรือว่าหินที่เป็นสีออกโทน
อืม
carnelian นะฮะจะเป็นสีออกโทนส้มๆแดงๆหน่อยนะ
อืม อืม
ฮะ
นะครับก็เป็นสีที่เหมาะสำหรับราศีพิจิกได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ คือววิธีการรับมือกับดวงชะตาของเราเนี่ยใช้หินมงคลพวกนี้ช่วยได้
ได้ก็เวลามีแบบใครมากลั่นแกล้งมีปัญหาเนี่ยเราสามารถเอาหินเนี่ยไปเขวี้ยงใส่เขาได้
ใช่ครับไฝ่หน้าเลยอืมไม่ใช่เดี๋ยวคุณหมอ
อ่า
นี่ถ้าไม่ใช่หมอช้างนะจะเคลี้ยงแล้วล่ะ
โอ้แล้วแล้วมีวิธีอื่นไหมครับคุณหมอในการรับมือกับดวงดวงดวงแรงๆแบบนี้
จริงๆ จริงๆดาวเสาร์เนี่ยต้องบอกว่าเราสามารถทำบุญเกี่ยวกับดาวเสาร์นะฮะหรือว่าการไหว้พระเสาร์นะครับก็คือเป็นการทำพระเสาร์เนี่ยนึกถึงสัญลักษณ์ประจำพระเสาร์เนี่ยก็คืออย่างคนเกิดวันเสาร์นี่คือพระพุทธรูปปางนาคปรก
อืม อืม ครับ
พระที่มีพญานาคคือบนเศียรนะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีนี้ก็ต้องทำบุญเกี่ยวกับดาวเสาร์ไว้เยอะหน่อย
อืม
นะครับเช่นปล่อยปลา
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าพญานาคก็เป็นตัวแทนของของปลาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเวลาไปถวายสังฆทานเนี่ยก็หาพระพุทธรูปปางนาคปกองค์เล็กๆเนี่ยนะฮะถวายกับสังฆทานไปด้วย
อืม อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอย่างเรื่องสุขภาพต้องบอกเหมือนกันว่าอาจจะต้องแบบออกกำลังเยอะขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าในปีนี้เป็นปีที่ต้องเหนื่อยขึ้นนะพอมันเหนื่อยขึ้นปุ๊บมันก็ต้องดูแลตัวเองถ้าเกิดเราหาเรื่องเหนื่อยด้วยการเอ้ยเข้าฟิตเนสเล่นโยคะขี่จักรยานไปแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
เรื่องเหนื่อยอื่นมันก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน
อืมครับผม
อ่านะครับ
ส่วน
ราศีนี้พูดยาวเลยนะเพราะเป็นราศีของเรานะฮะ
ใช่ ถูกต้องราศีอื่นเดี๋ยวเราไม่มีนะฮะเราเอาราศีนี้ให้เคลียร์เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนราศีถัดไปครับคุณหมอ
ใช่ อ่านะครับอันนี้ผมพูดคืออันนี้พูดเพื่อให้เห็นว่ามันแตกต่างกันเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้ก็ถือว่า
สิ่งนี้ก็ดีดีเลย
ดีมากนะครับส่วนพิจิกก็อาจจะต้องดูแลตัวเองนะคือไม่ได้ว่ามันจะแย่อะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวอย่างสโลแกนที่เราพูดคุยกันคือรู้ก่อนแก้ไขได้นะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาราศีที่แบบดวงดีในเรื่องของ
ครับ อืม อืม ครับผม
การเงินบ้างครับอ่านะครับจะมั่งคั่งร่ำรวย
โอ้ครับผม อืม
นะครับก็คือคนที่เกิดในราศีกรกฎนะ
กรกฎ
ดวงดาวการเงินก็ดีนะครับ
อืม
ราศีกุมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับกรกฎเนี่ยจะดีทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะครับแต่ว่ากุมเนี่ย
อืม
จะเป็นเรื่องเงินกับเรื่องความรัก
โอ
โอ้
้
ใครเกิดราศีกุมเตรียมให้พร้อมนะครับในเรื่องของโอกาสในการสละโสดมั่นหมายแต่งงานนะครับมีคู่มีแฟนนะครับเชื่อว่าโอกาสและก็ข่าวดีนั้นจะมีเข้ามาอย่างแน่นอน
อืม ครับ
อ่านะครับ ส่วนราศีที่เรียกว่า พ้นเคราะห์ไปแล้ว
ผลเคราะห์
อืม
อ่าพ้นเคราะห์ไปแล้วนะครับมีสองราศีก็คือราศีเมษกับราศีตุล นะครับ
อืม
เป็นราศีที่เจอ ดาวชุดใหญ่นะครับในช่วง
อืม
ปีห้าเจ็ดที่ผ่านมา
ครับ
นะครับ
โอ้ยจริงด้วยพี่ชายผมเกิดราศีสีตุลฮะ
อ่า
ช่วงปีที่แล้วนี่ช่วงขาขึ้นเลย
เป็นยังไงฮะขาขึ้นยังไงฮะ
ก็คือมีเงินมีทอง
ขาขึ้นไก่หน้าผากเลยฮะ
อ๋อเวลานอนขาชี้เลย
โอ้ใช่อืม
อ่านะครับ
มีแต่เรื่องทุกข์ๆใช่ฮะอืมราศีตุล
ใช่นะครับ ก็พ้นไปแล้วนะครับ
ฮะ
อืม
รวมถึงพิธีกรในรายการเรานะฮะเล็กใหญ่ราศีตุล
อ๋ออ่ะฮะ
พ้นไปแล้วด้วยเหมือนกันเอ
ครับ
อ
แล้วก็ปีนี้ก็เป็นคิวของราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกจะพ้นในปีนี้
นะครับ
ยังอยู่
พ้นไปพร้อมกับพระเสาร์นะครับเล็กกับใหญ่แล้วบ๊ายบายนะครับเราไม่ได้แซวกันแล้ว
อืม อ่ะแต่ว่าราศีตุลก็ถือว่าพ้นเคราะห์ใช่ไหมฮะ
นะครับ อ่า
ปีนี้จะเป็นปีที่ดีของเขา
ตุลแล้วก็เมษ นะครับสองราศีนี้นะครับเชื่อว่า
ครับอืม
จัดหนักไปหมดแล้วนะครับก็เชื่อว่าในปีห้าแปดเนี่ยคงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่ดีเลยอ่านะครับส่วนราศีที่บอกว่าพระราหูเข้า
อืม อืม ครับ
จริงๆก็เข้ามาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะ
อืม
ห้าแปดเนี่ยพระราหูท่านก็เป็นแบบ เหนียวแน่นมากยังอยู่กับสองราศีนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีมีนนะครับและคนที่เกิดในราศีกัน
อืม มี กัน
นะครับสองราศีนี้เนี่ยก็คงต้องฝากไว้นะครับว่าพระราหูเนี่ยก็เป็นดวงดาวที่ทำให้เกิด หลายเรื่องเกิดขึ้นนะเอาเรื่องความรักก่อนเลยบางคนอาจจะแบบ
ครับ
มีแฟนอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องมือที่สามแฟนไม่กลับบ้าน
อืมอืมอืม
สามีเริ่มมีอาการแปลกๆไปอะไรแบบนี้นะ
อืม
ก็ดูให้ดีๆสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับไม่ได้บอกให้ไปเลิกกันนะแต่พูดถึงว่าเราก็ต้องดูแลเอาใจใส่กันให้มากยิ่งขึ้น
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
อืม
นะครับข้อควรระวังคือว่าคนที่เกิดในสองราศีนี้เนี่ย พระราหูเนี่ยด้านที่ไม่ดีก็มีนะครับเช่นในเรื่องของอบายมุข นะครับเรื่องของของมึนเมาทั้งหลายนะครับการพนันอะไรทั้งหลายเนี่ยใครที่อยู่ในสองราศีนี้นะครับ
อืม ครับ
หลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะว่าดวงเนี่ยโอกาสจะกลายเป็นคดีความการฟ้องร้องมีสิทธิ์จะเกิดขึ้นนะครับในปีห้าแปดนี้ได้
อืม อืมครับผม
นะครับ แนะนำว่าใครที่เกิดราศีมีนกับราศีกันเนี่ยยังคงต้องทำบุญนะครับที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างเยอะๆนะครับชีวิตเนี่ยเมื่อมันเจอเงาเข้ามาเนี่ยการมีความสว่างมากมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงาได้ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับอ๋อ
นะครับดังนั้นเนี่ย การทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรือว่าอาจจะบริจาคค่าไฟอะไรแบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ในราศีกันแล้วก็คนที่อยู่ในราศีมีนนะครับก็
อืม ครับผม อืม
อาจจะไม่ได้แย่ไปทั้งหมดเพราะว่าพระราหูด้านที่ดีเนี่ยนะครับก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศนะครับใครที่ต้องเดินทางนะครับไปต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับสินค้าที่เป็นแบบขายตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหลาย
อืม อืม
นะครับพวกฝากร้านเนี่ยนะครับก็จะถือว่า
อืม
ดวงก็จะดีเลยนะครับเพราะว่า
โอ้
อืม
พระราหูเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งผลในด้านที่เป็นบวกสำหรับดวงในแบบนี้ด้วย
อ๋อค้าขายออนไลน์นะฮะอืม
อ่านะครับส่วนราศีที่อันนี้เราพูดถึงแบบดีไปแล้วความรักไปแล้ว
อืม
นะครับงานเอางานหน่อยดีกว่า
เอางานงานฮะ
อ่า นะครับคนที่เป็นดาวรุ่งนะครับเป็นราศีที่ดวงการงานจะโปรโมทดีมากก็คือราศีธนู
ธนู
โอ้
อืม
ธนูเนี่ยนะครับเป็นราศีที่จังหวะดวงดาวการงานเนี่ยดีมาก ชับปุย
ธนูอะฮะ
ราศีธนูโอ
โอ้ยรุ่งเลย
้นะครับ
โอ้โห
อืม
ซิโก้ในราศีกรกฎ จะมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหม
ครับ
โอ้โหเห็นไหมืแต่ละท่านนี่อยู่ในราศีที่ดีๆทั้งนั้นเลย
อ มโอ้โห ครับใช่
ใช่ครับนี่นี่ทำไมเราไม่เกิดราศีเดียวกับชับปุยทั้งๆที่หน้าตาเราก็คล้ายๆกัน
โอ้โหคุณทอมบ้านคุณไม่มีกระจกเหรอ
โอ้
ทุบแตกหมดแล้ว
อืม ชาวบ้าเอ้ยนะฮะเพราะ
อ่านะครับนั้นเนี่ยใครจะเกิดราศีธนูเนี่ยก็บอกว่าความก้าวหน้าด้านการทำงานดี
ครับ
นะไม่ใช่ว่าต้องเป็นนักบอลอย่างเดียวนะคือคุณทำอาชีพอื่นๆเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างพนักงานเขาเนี่ย
อืม อืม
โอกาสจะได้เป็นระดับหัวหน้าขึ้นมาเจ้านายรักเมตตานะครับให้ทำให้เรามีความมั่นคงในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นเนี่ย
อื ม ครับ
ก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นในปีห้าแปดนี้ได้ด้วยนี่ถือว่างานเด่นมากๆนะครับส่วนอีกหนึ่งราศีนะครับซึ่งเจอพระเสาร์ด้วยเหมือนกันก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภ
อ๋อ อืม อืม พฤษภ
พฤษภ
คือมันมีสองราศีที่โดนดาวเสาร์อยู่
ก็พิจิกแล้วก็
นะครับพิจิกแล้วก็พฤษภนะครับแต่ว่าพฤษภเนี่ย
อืม
จะต้องเตือนในเรื่องของ ลักษณะของความรักหน่อย
อืม
เพราะว่าเป็นราศีที่เรียกว่า ผิดหวังเสียใจ
อืม
อกหักอะไรแบบนี้นะนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีความรักก็คงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าดวงดาวแบบนี้เข้ามาเนี่ยบางครั้งมันทำให้เรามีปัญหาเรื่องนี้ได้
ครับ อืม
หรือบางครั้งเนี่ยบางคนไม่ได้ถูก หักอกแต่ถูกโกงก็มี
อื
เพราะดาวเสาร์เนี่ยบางทีมันทำให้เราถูกโกงถูกเบี้ยวสตังค์
ม เหมือนโดนหักหลังแบบนี้ป่ะฮะอืม
เอออะไรแบบนี้ใช่นะครับหักหลัง
ครับ
ทรยศอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องฝากไว้แล้วกันว่าใครที่อยู่ในกลุ่มราศีพฤษภเองเนี่ยความตั้งใจในการทำบุญเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการไปแก้ปัญหาแทนคนอื่นนะไปเซ็นรับรองให้คนอื่น
อืม อืม อืม
นะครับไปออกหน้าแทนคนอื่นเนี่ยเรื่องจะเดือดร้อนมาถึงตัวเราอย่างแน่นอน
อืม
อ่านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นราศีที่อาจจะต้องย้ำเตือนกันมากเป็นพิเศษ
อืม
นะครับ ครบอ๋อเหลืออีกหนึ่งราศีฮะ
อะไรนะฮะอ่าฮะ
ที่ยังไม่ได้พูดถึงนะฮะก็คือราศีเมถุน
คือ
อ๋อ
อ่
เมถุน
เมถุน
านะครับเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่ถือว่าโชคในเรื่องของการเจรจาติดต่อดีมากนะใครที่แบบทำการค้าอยู่นะฮะค้าขายอยู่เนี่ยเมถุนก็จะเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับในเรื่องของ
อืม ครับ
การค้าขายที่ดีขึ้นอ่านะครับมีความสำเร็จนะครับที่มากขึ้นอ่านะครับหรืออาชีพที่ต้องใช้การสื่อสารนะครับอาชีพที่ต้องใช้ปากเยอะเนี่ยจะดี
อืม อืม ครับใช้ปากเยอะๆอะฮะ
นะครับ อ่าเช่นเป่าแซกโซโฟนเป่าขลุ่ยอ่า
อ๋อ
อ๋อ
คุณทอมคุณคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผมไม่ค่อยใช้ปากผมใช้ลิ้นฮะ
อ๋อพูดใช่ไหม
อ๋อ
ถูกต้องฮะ
สาริกาลิ้นทอง
เล่น
เหมือนเหมือน
ว่าไป
ลิ้นด้วย
เหมือนฉายาดาราปีใหม่เนี่ยที่มีแบบ ลิ้นรัวคนหนึ่งอะผมจำไม่ได้
อ๋อผมผมจำได้เหมือนกัน
นะครับนะครับอาชีพแบบนั้นจะดีหน่อย
ฉายา
อืมพูดเก่ง
นะครับ อ่านะครับคือใครที่แบบต้องเป็นนายหน้าตัวแทนนะครับทำธุรกิจขายตรงเป็นเซลล์ค้าขายอยู่เนี่ย
อืม ครับ อืม
ราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่บอกว่าปิดการขายได้ดีมาก
โอ
โอ้นะค้รับโอกาสบางครั้งร่ำรวยได้เงินส่วนแบ่งคอมมิชชั่น
อืม
อะไรแบบนี้ก็จะมีเข้ามาด้วยเหมือนกันหรือว่าใครที่อยากจะเปลี่ยนหรือว่าอยากจะย้ายงาน
อืม
นะครับก็เชื่อว่าโอกาส ในการสมัครงานก็ดีหรือใครอยากจะเรียนศึกษาต่อนะฮะเมถุนนี่เป็นราศีที่มีข่าวดีเข้ามาเยอะเลยทีเดียวโอ้โห
อืม อ๋อก็คือเมถุนเนี่ยปีนี้จะเป็นปีแห่งการพูดของคุณแล้วคุณพูดเนี่ยจะรับทรัพย์เลย
อ่าถูกต้องเลยถูกต้องเลย
อ่า
พูดแล้วได้เงินได้ทองนะฮะ
ใช่
ใช่
ไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนี่จะคิดอะไรอยู่นะฮะ
อ่า
อืม
แต่ว่าตอนนี้นะฮะหัวของอีชั้นเนี่ยคิดแต่ว่าพิจิกพิจิกนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องปรึกษาอาจารย์หลังไมค์ซะแล้วล่ะ
ตอนตอนนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าเดี๋ยวต้อง search หาเมดูซ่าแล้วไปหาคุณป๊อปวราวุธ
อ่า
จะไปหาหินแล้วฮะ
ต้องเอาเป็นรุ่นผูกดวง
ถูกแล้วอ่ะ
อ่า
อืม
นะครับก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นอ่านะครับ
อืม อย่างนี้ถามอาจารย์คุณหมอช้างแบบนี้ดีกว่าว่าถ้าเราอยากจะเสริมดวงอะฮะนอกจากมีหินแล้วมีมีทางไหนอีกไหมฮะ
จริงๆก็จะมีเรื่องปีที่ต้องระวังด้วยนะคือนอกจากราศีที่เราคุยกันแล้วเนี่ยอาจจะมีปีที่แบบ
ครับอืม
แรงๆหน่อย
อืม
นะเพราะราศีนี่มันเป็นแบบตามเดือนนะ
ครับ
นะครับแต่ว่าปีเนี่ยก็จะเป็นตามปีนักษัตริย์ที่เราเกิดนะครับซึ่งปีที่ชงในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันสี่ปีนะครับ
อืม อืม
เอาแบบสามปีแรกเนี่ยก็ถือว่าชงแบบใกล้ๆกันนะครับก็คือปีมะแม่
อืม มะแม่
นะครับปีมะโรง
มาโรง
นะครับแล้วก็ปีจอ
โอ้โหผมมาลงเลยฮะ
นะครับ อ่าโอ้นี่ full option เลยนะ
full option เลยเต็มเต็ม
ทั้งโดนดาวเสาร์ด้วย
แบกดาวเสาร์ด้วยชงด้วย
แล้วก็ปีมะโรงด้วย
โอ้
เอาง่ายๆว่าไม่เกินปีนี้พี่ก็ออกแล้วแหละ
นะครับ
ใช่เดี๋ยวพี่ก็ออกยังทอมแม่
อ่าแต่ต้องบอกก่อนว่าอย่างมะโรงพูดถึงมะโรงก่อนมะโรงเนี่ยถึงแม้จะชงเนี่ยแต่ว่าเป็นปีที่มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานมาก
อืม โอ้ครับผม
นะครับเป็นปีที่แบบงานก้าวหน้าโอกาสในการทำเงินเยอะขึ้นหลายคนจะสงสัยมันไปชงยังไงเนี่ย
อืม อืมอืม
ปัญหาคือว่าคนเราเนี่ยพอได้ดีมากๆเนี่ยมันจะมีเรื่องการถูกอิจฉานินทาใส่ร้าย
โอ
นี่ต้องระวังเลยนะเพราะเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการผมเห็นเนี่ยมาเมาส์เมาส์อะไรไม่รู้อาจารย์อย่าไปยุ่งกับมันมากเออ
้ ครับผม คนใกล้ตัวเลยไหมฮะ นี่ไงนี่ไง
นะครับไอ้นี่มันนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยเออเนี่ยต้องต้องระวังเลยนะเออนะครับ
<laughs> เออ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย
เออนะครับ
ว่าไปมาอาจารย์ก็คบไม่ได้
<laughs>
นะครับคือต้องบอกว่าก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะเรื่องของชื่อเสียงการถูกกลั่นแกล้งมันมันมาควบคู่กับความสำเร็จอยู่แล้วไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่โดนด่าหรอกจริงๆนะครับ
ครับผมอืม อ๋อ อืมครับผม
ส่วนปีมะแม่ก็แค่ครบรอบเฉยๆเหมือนอายุสิบสอง
อืม
ยี่สิบสี่ทั้งหมดแต่ว่า
อืม
คนที่เกิดปีมะแม่เนี่ยเราต้องเตือน ในส่วนที่อายุรอบสองรอบก็คือยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าเพราะมันจะเป็นปีชงด้วยบวกเบญจเพสด้วย
ครับอืม
อ่าอันนี้มันก็จะแรงมากเป็นพิเศษนะครับส่วนอีกหนึ่งปีนะครับคือปีจอนะครับเป็นปีแห่งความขัดแย้ง
อืม ครับ
ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับโอกาสแห่งความขัดแย้งทะเลาะกันฟ้องร้องมีสิทธิ์เกิดขึ้นส่วนคนที่ชงจริงๆเนี่ยถ้าเรียกให้มันถูกต้องเนี่ยมีอยู่ปีเดียวคือปีฉลู
อืม อันนี้ชงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ
อืม
แทบจะทั้งหมดของชีวิตเลยนะครับแต่อย่างน้อยถ้าเกิดเรามีการเตรียมตัวนะครับอย่างที่ย้ำว่าเรามาบอกเพื่อให้ท่านเตรียมตัววางแผนชีวิตนะครับถ้าท่านวางแผนตั้งแต่ตอนนี้ตั้งใจทำบุญนะครับไม่จำเป็นต้องไปแบบเก้าวัดในวันเดียวกันก็ได้นะ
อืม อืม ครับ อืมครับ
นะครับนั่นเหมือนไปแข่งแรลลี่หาอาซีกัน
<laughs> เหมือนเหมือน
นะครับ เราไปวันหนึ่งสองวัดสามวัด
ครับผม
วัดแถวบ้านเราเนี่ยบางทีเราดั้นด้นนั่งรถไปเป็นร้อยร้อยกิโล
อืม อืม
ไปวัดข้างบ้านเนี่ยไม่เคยทำบุญเลยนะครับจะได้มีศาสนาที่ช่วยยึดเหนี่ยวให้กับคนในชุมชนของเราด้วยนะครับนั้น
อืม อืม
ก็มีโอกาสไม่ว่าจะเป็นปีไหนราศีใดก็ตามนะครับช่วงบรรยากาศในปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะครับการเริ่มต้น ปีด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับและที่สำคัญคือไม่ได้ชงแค่เดือนเดียวเราชงทั้งปี
อืม ครับ
อย่าทำบุญแค่เดือนเดียว
อ
นะครับคุณมีโอืกาสคุณต้องกระจายในการทำบุญ
ม ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าบุญมันจะหมดเมื่อไหร่
อืม อื
ครับ
มคือต้องหมั่นทำหมั่นเสริมเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ งั้นช่วงนี้ขอให้หมอช้างพูดถึงนี่เลย
อะไรฮะ
หนังสือ
อ่า
อ่า
ฮิตแรงมากๆขาดตลาด
อุ้ยสุดยอด
อ่านะครับต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่จริงๆวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะมาโฆษณาขายแล้วนะครับ
ครับ นี่เลยฮะ แต่ต้องโฆษณาซะหน่อยแล้วครับคุณหมอใช่
ต้องพูดหน่อยเพราะว่าคืออยากให้ท่านไปซื้ออาจารย์ท่านอื่นบ้างก็ได้เพราะเขาเหลือบานเลยเออ นะครับของผมเนี่ยเหลือ
<laughs>
บางที่เนี่ยก็เหลือราศีละเล่มสองเล่มเท่านั้นเอง
อืมใช่
นะครับดังนั้นใครที่ยังไม่มีอยู่นะครับถ้าบังเอิญถ้าแถวบ้านท่านมีเนี่ยในเซเว่นแถวบ้านถ้าบังเอิญมีให้รีบซื้อไว้เถอะ
ท่านผู้ชมครับซื้อแล้วเก็งกำไร
เก็งกำไร
ใช่
จากเดิมห้าสิบเก้าเนี่ยตอนนี้ปั่นกันเป็นแปดสิบเก้าบาทแล้วนั่นโอ้เอาจริงๆจริงๆ
อุ้ยนี่มีจริงเหรอคุณหมอ มีจริงเหรอ
บางคนเลวร้ายกว่านั้นเอาไปซีล็อกขายด้วยโอ้โหทุเรศมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว หมอช้างหมอช้างบอกว่าทุเรศมากเลย ไม่น่าด่าเราเลยอ่ะ
แล้วก็ฝากกันแล้วกันนะว่าในปีใหม่นี้นะครับก็
ครับ อืม
ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับสิ่งใดที่เป็นทุกข์เป็นความเศร้าความผิดหวังเสียใจเนี่ยให้มันหมดไปแล้วล่ะกับปีที่ผ่านมาเราเริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆด้วยความกตัญญูนะครับด้วยความขยันความตั้งใจรับรองว่าจะเป็นปีที่ทำให้ทุกราศีทุกคนนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ
อืม ครับอืม อืม โอ้โห เดี๋ยวทิ้งท้ายให้คุณหมอบอกช่องทางติดต่อคุณหมอนิดนึงได้ไหมฮะ เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก
อ่า Facebook นะครับก็มีใน
อืม
master dot chang นะครับ M A S T E R นะครับ c h a n g
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือว่า Instagram นะครับก็มี M O R C H A N G หมอช้าง
โอ้โห
นะครับก็สามารถเข้าไปชื่นชมไปดูกันได้นะครับก็จะเห็นรูปอาหารบ้างนะครับแต่ว่าอย่าง
ครับผม
Facebook ก็จะเห็นพอดีวันก่อนเจอน้องไม่ได้เจอกันนานนะครับน้องชายก็เลยเอารูปขึ้น
ครับ
Facebook ซะหน่อยอ่า
อ๋อนี่น้องชายคุณหมอเลยใช่ไหมฮะ
มีความคล้ายเคียงกันมากอ่านะครับอ่า
คล้ายกันนะฮะ คล้ายจริงๆนะฮะเราไม่ได้ประชดประชัน
อ่า
นะฮะ
เหมือนเลยเหมือนเหมือนเลย
เหมือนอะไรฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่บอยเหรอ
เหมือนเดิม
อ่า
นี่เป็นเฟซบุ๊กของคุณหมอนะฮะเข้าไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้นะครับผม
อ่า ใช่ช่วงนี้ก็จะมีแต่โฆษณาหนังสือนี่แหละเออ
ใช่ครับผมเห็นมีคนว่าคนด่าด้วย
บอกหาไม่ได้
เออนี่
กลัวรวยเหรอทำไมพิมพ์มาน้อยบอกไม่ได้พิมพ์มาน้อยนะนี่พิมพ์มาเยอะที่สุดในวงการหนังสือดวงทั้งหมดแล้วนะแต่ว่าขายดีจริงๆฮะขายดีจริงๆนะครับก็ฝากติดตามกันกันแล้วกันนะครับ
อ่า อืม อืม ครับผมโอ้โหวันนี้นะฮะก็ครบถ้วนสมบูรณ์เป็นเกียรติกับรายการมันเผือกเผาของพวกเรามากนะครับขอบคุณมากครับคุณหมอช้างนะฮะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
ใช่แล้วฮะ
อ่านะครับอยู่
ผมครับ
ขอบคุณครับ
กันนานๆนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับผม
ทำไมทำไมอวยพรแปลกๆ
เดี๋ยวพวกเราอยากจะไปดูดวงเสริมดวงกับหมอช้างต่อหลังใหม่จริงๆนะฮะ
ใช่ฮะแล้วเพราะว่ายิ่งพวกเราสองคนเนี่ยอยู่รายการไหนไม่ค่อยนานซะด้วย
จริง โดนไล่มาอยู่รายการนี้กันแต่ว่าเดี๋ยวก้าวหน้ากันแน่นอนนะฮะมีหมอช้างอยู่กับเราแล้วนะครับ
ถูกต้องฮะ